ทฤษฎีลำดับขั้นของพัฒนาการทางเพศของฟรอยด์กล่าวถึงการแสวงหาความพึงพอใจและการมีชีวิตรอดที่เปลี่ยนแปลงไปตามพัฒนาการด้านชีววิทยาตั้งแต่วัยแรกเกิดซึ่งถูกแบ่งออกเป็นห้าลำดับ แรงขับทางเพศซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพลังงานที่เรามีมาตั้งแต่กำเนิดที่ช่วยทำให้เรามีชีวิตรอดได้หรือลิบิโดตามขั้นตอนการเจริญเติบโตเพื่ออธิบายว่าการแบ่งขั้นของพัฒนาการขึ้นอยู่กับตำแหน่งของร่างกายซึ่งเปลี่ยนแปลงไปตามกระบวนการการเจริญเติบโตโดยแบ่งออกเป็นปาก ทวารหนัก อวัยวะเพศ สิ่งแวดล้อมรอบตัว และแรงกระตุ้นของเพศ หากเราได้รับประสบการณ์ที่กระทบกระเทือนในช่วงเหล่านี้ มันอาจจะทำให้เราเกิดการติดขัดทางพัฒนาการได้ เช่น เป็นคนกระวนกระวาย ต้องการการพึ่งพา ติดสารเสพติดหรือซึมเศร้า ในการที่จะเข้าใจทฤษฎีนี้มากขึ้น เราต้องดูผลงานของฟรอยด์ด้านจิตใต้สำนึกของคน การมีจิตใต้สำนึกหมายความว่า คนเราเก็บความทรงจำและประสบการณ์วัยเด็กเอาไว้โดยไม่รู้ตัว และประสบการณ์เหล่านั้นมีผลต่อพฤติกรรมตอนโตของเรา ฟรอยด์กล่าวว่าจิตใจของคนเรานั้นแบ่งการทำงานออกเป็นสามซีก เปรียบเสมือนเรือดำน้ำ ระดับจิตไร้สำนึก ควบคุมความต้องการทางธรรมชาติของมนุษย์ ระดับจิตก่อนสำนึก มีอภิอัตตาสั่งการอยู่ และอัตตานั้นถูกควบคุมโดยทั้งระดับจิตก่อนสำนึกและระดับจิตสำนึก เด็กเล็กจะถูกขับเคลื่อนด้วยความต้องการตามธรรมชาติ และต้องการการทำให้พอใจในทันที เมื่ออายุได้ราวเจ็ดขวบ เขาจะเริ่มพัฒนาอภิอัตตาหรือความรู้สึกผิดชอบชั่วดี ทำให้เขาต้องการเป็นพลเมืองดีและเป็นที่พอใจสำหรับคนอื่น ส่วนอัตตานั้นจะถูกพัฒนาในช่วงวัยรุ่นเพื่อสร้างความสมดุลระหว่างอภิอัตตาและความต้องการตามธรรมชาติ ขั้นแสวงหาความสุขจากอวัยวะปาก อายุ ศูนย์ถึงหนึ่ง ปี ในปีแรกของชีวิต เราค้นพบโลกใบนี้ผ่านความรู้สึกจากการใช้ปาก เช่น การดูดนมแม่จากเต้าและขวดนม ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้คือช่วงขั้นตอนการหย่านม ฮานส์หย่าจากนมแม่อย่างไม่มีปัญหา แม่ของเอิร์นรีบให้หย่านมตั้งแต่อายุ สี่ เดือน ซึ่งไวเกินไป ไอด้าถูกทิ้งให้ร้องไห้คนเดียวตอนหิว ฮานส์โตมาเป็นคนที่แข็งแรงและพึ่งพาตัวเอง เอิร์นมีปัญหาจากการถูกหย่านมเร็วเกินไป โตมาจึงมักเคี้ยวหมากฝรั่งตลอดเวลาเพื่อแทนที่ความต้องการตรงนั้น ไอด้าใช้เวลาในชีวิตส่วนมากเพื่อค้นหาความสุขด้วยปากที่เธอไม่ได้รับในวัยเด็ก เมื่อโตมาจึงมีนิสัยชอบบงการและชอบเสพติด ขั้นแสวงหาความสุขจากอวัยวะทวารหนัก อายุ หนึ่งถึงสาม ปี เป็นช่วงที่พลังขับเคลื่อนของเด็กรวมอยู่ที่ความสามารถในการควบคุมระบบขับถ่าย และเป็นช่วงที่เราหัดเข้าห้องน้ำพ่อแม่ของฮานส์เอ่ยชมเวลาที่เขาพยายามใช้ห้องน้ำ และให้เวลาเขาในการค่อยๆทำด้วยตัวเองไม่กดดัน พ่อแม่ของเอิร์นบังคับให้เขาหัดขับถ่ายในห้องน้ำ ร่างกายของเขายังไม่พร้อมและมักจะทำโทษหากเขาเข้าห้องน้ำไม่ทัน พ่อแม่ของไอด้าไม่สนใจที่จะสอนเธอใช้ห้องน้ำเลย ฮันส์เติบโตมาเป็นเด็กที่บุคลิกภาพดีและมีการยอมรับการปกครองที่สมเหตุสมผล การบังคับทำให้เอิร์นโตมามีพฤติกรรมที่อัดอั้นที่ชอบการควบคุมและตระหนี่รู้สึกไม่ชอบร่างกายของตัวเองและยอมง่ายต่อการปกครองไอด้าเติบโตมามีพฤติกรรมเละเทะเป็นคนที่ไม่มีระเบียบและไม่มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นและไม่ชอบถูกปกครอง ขั้นแสวงหาความสุขจากอวัยวะเพศอายุ สามถึงหก ปีพลังการขับเคลื่อนของเราตอนนี้มุ่งเน้นไปที่อวัยวะเพศเพราะเราสามารถแยกแยะระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายได้แล้วผู้ชายเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์แบบคู่แข่งกับคุณพ่อเรียกว่าปมเอดิปัสซึ่งเป็นความรู้สึกของเด็กผู้ชายที่รักและห่วงแม่จึงอยากหาทางกำจัดคุณพ่อออกไปเหมือนที่ฮันส์และเอิร์นรู้สึกอยู่ตอนนี้แต่ลึกๆแล้วเด็กทั้งสองรู้ว่าคุณพ่อแข็งแรงกว่าตัวเองมากและกลัวว่าจะโดนทำโทษถ้าคุณพ่อรู้ความรู้สึกที่แท้จริงของพวกเขาฟรอยด์เรียกอารมณ์นี้ว่าความกังวลในการถูกตอนหรือกลัวว่าจะถูกริดรอนความเป็นชายส่วนไอด้าตอนนี้จะเริ่มรู้สึกอิจฉาการมีอวัยวะเพศชายเพราะเธอเชื่อว่าการมีอวัยวะเพศชายคือการมีอำนาจและความควบคุมซึ่งเป็นสิ่งที่เธอปรารถนา พ่อของฮันส์มีส่วนร่วมในช่วงเวลานี้เสมอเขาสามารถหาทางออกให้พลังการขับเคลื่อนของฮันส์ด้วยการเลียนแบบพ่อเห็นพ่อเป็นตัวอย่างของการเป็นผู้ชายเมื่อโตขึ้นจึงเรียนรู้ที่จะเคารพทั้งสองเพศพ่อของเอิร์นไม่ได้อยู่กับเขาในช่วงวัยนี้เขาไม่มีแบบอย่างการเป็นผู้ชายให้เห็นและเป็นเด็กที่ติดแม่และเริ่มไม่มั่นใจในเพศของตัวเองทำให้เมื่อเขาโตขึ้นเขามักใช้ความรุนแรงกับผู้หญิงและชอบแข่งขันกับผู้ชายคนอื่นอยู่ตลอดเวลาไอด้ายังไม่สามารถก้าวข้ามความอยากมีอวัยวะเพศชายเพื่อที่จะได้รู้สึกมีอำนาจเธอจึงรู้สึกว่าตัวเองนั้นด้อยอำนาจกว่าผู้ชายเมื่อโตขึ้น ขั้นแสวงหาความสุขจากสิ่งแวดล้อมรอบตัวอายุ เจ็ดถึงสิบสาม ปีในระยะนี้พลังการขับเคลื่อนถูกกดทับเนื่องจากพลังงานทางเพศถูกเปลี่ยนเป็นพัฒนาการด้านทักษะการใช้ชีวิตอภิอัตตาของเรากำลังพัฒนาทำให้เราต้องการเป็นส่วนหนึ่งของสังคมมีบุคคลในอุดมคติที่เป็นเพศเดียวกันกับตัวเองและมีเพื่อนฝูงมากขึ้นฮันส์มีกิจกรรมยามว่างที่หลากหลายเอิร์นชอบเรียนที่โรงเรียนและไอด้ามีเพื่อนผู้หญิงใหม่เยอะขึ้น ในระยะนี้จะไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่เด็กทั้งสามคนเติบโตพร้อมทักษะที่ได้พัฒนาในช่วงนี้ เมื่อเราเข้าสู่ขั้นแรงขับเคลื่อนจากแรงกระตุ้นของเพศพลังการขับเคลื่อนจะเริ่มกลับมามีบทบาทอีกครั้งและเราเริ่มรู้สึกสนใจเพศตรงข้ามมากขึ้นฮันส์ ไอด้า และเอิร์นต้องเรียนรู้ที่จะสร้างความสมดุลระหว่างความต้องการทางเพศที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติและอภิตาความต้องการในการอยู่ในกรอบศีลธรรมและจรรยาบรรณของสังคมโดยมีอัตตาเป็นตัวกลางในการเจรจาระหว่างจิตไร้สำนึกและอภิตาเพื่อให้เราสามารถทำตามความต้องการของเราโดยมีพฤติกรรมที่สังคมยอมรับได้ สำหรับฮันส์ที่มีชีวิตวัยเด็กค่อนข้างราบรื่นนั้น โตมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีอัตตาที่สมดุล เขามีระเบียบวินัยในการทำงาน มีความสัมพันธ์ที่ดี และมีชีวิตคู่ที่อบอุ่นและไม่ขาดหาย เอิร์นมีอัตตาอ่อนกว่าอภิตา แปลว่าเขายอมทำตามบรรทัดฐานของสังคมและยอมอยู่ใต้อำนาจแต่โดยดี ทั้งที่ขัดต่อความต้องการของตัวเอง จึงทำให้เขามีพัฒนาการพิสดารในบางด้าน ไอดานั้นมีอัตตาและอภิตาที่อ่อนแอ เธอให้ความสำคัญกับความต้องการทางเพศของตัวเองมากกว่ากติกาของสังคม และความรู้สึกของคนอื่น เธอเป็นคนที่คิดว่าโลกหมุนรอบตัวเอง และไม่รู้สึกผิดหากทำผิดกฎหรือทำร้ายผู้อื่น ซิกมันด์ ชโลโม ฟรอยด์ เป็นนักประสาทวิทยาชาวออสเตรีย และเป็นผู้ค้นพบจิตวิเคราะห์ ฟรอยด์สร้างทฤษฎีนี้ขึ้นมาว่าจิตไร้สำนึกนั้นจะจดจำและเก็บประสบการณ์ทั้งหมดของเราเอาไว้ และมักจะปรากฏตัวขึ้นเป็นบางเวลาในรูปแบบของความฝัน หรือความคิดที่ไม่ได้ผ่านการไตร่ตรอง การได้พูดคุยถึงประสบการณ์หรือความทรงจำที่เลวร้ายสามารถเป็นการปลดปล่อยให้เราพ้นจากปัญหาในจิตใจ และทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้น เขาแนะนำว่าเราไม่ควรพยายามที่จะกำจัดปัญหาอันซับซ้อนของตัวเอง แต่ควรจะทำความเข้าใจและยอมรับมันแทน เพราะมันคือสิ่งที่ชี้นำพฤติกรรมในการใช้ชีวิตของเราบนโลกใบนี้ วิดีโอชุดนี้ถูกแปลโดยแอปพลิเคชันมะลิแม่มือใหม่ ศึกษาเพิ่มเติมและดาวน์โหลดฟรีได้ที่ลิงก์ในคำบรรยาย